สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการโดนใจไทยแลนด์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะตุ๊กก็ยังพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่สวนผึ้งนะคะ เราอยู่กันที่น้ำตกเก้าชั้นนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าที่สวนผึ้งเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะมากๆเลย ใครที่มาเที่ยวที่สวนผึ้งนะ อยากให้ไปเที่ยวนะ มีทั้งน้ำตกเก้าชั้น มีเขากระโจม มีบ่อน้ำร้อนนะคะ มีเยอะมากเลยที่นี่ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวด้านในนี้นะคะ คือน้ำตกเก้าชั้น ตรงนี้เราอยู่ตรงทางเข้าแล้วอ่ะให้เห็นนะบรรยากาศทางเข้านะ เขาก็จะมีร้านขายของร้านอาหาร ใครอยากจะมานั่งทานข้าวนะ ก่อนที่จะไปเดินเที่ยวน้ำตก หรือว่าจะมาหาอาหารเข้าไปทานในน้ำตกก็ได้เหมือนกันมา เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่นี่มีทั้งร้านอาหาร มีร้านเสื้อผ้า นี่นี่นี่ที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นร้านข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะคะ นี่ดูร้านนี้
ดูก่อนได้นะครับ
อ่ะเอาแวะสักหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่ร้านนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อหลายอย่างครับมีเมนูบอกครับพี่
นี่ส้มตำไก่ย่าง
ปลาเผาลาบน้ำตกครับ
อืมตามสั่งมีครบ
ครับ ครับ
ช่วงนี้ลูกค้ามาเยอะไหม
ก็เรื่อยๆครับ
เริ่มมีนักท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งน่าสนใจนะคะ นี่ถ้าบอกว่าใครมาเที่ยวน้ำตกมาทานอาหารที่นี่หรือว่าซื้อเข้าไปทานด้านในก็ได้นะ เห็นไหมนี่ไก่ย่างน่าทาน นี่ตรงนี้มันจะเป็นโซนที่จะเดินเข้าไปเที่ยวด้านในน้ำตกกันแล้วนะ จะเห็นได้เลยนะว่ามันจะมีความร่มรื่นนะคะที่นี่นะคะ นี่ท่านผู้ชมนี่นะเราจะเห็นนะตรงนู้นนะ เริ่มจะเห็นเป็นภูเขาแล้วนะคะ คิดว่าตรงเนี้ยจะเดินมาอีกไม่ไกลหรอกนะ ก็เดินชมวิวทิวทัศน์ต้นไม้ร่มรื่นไปสองข้างทางนะคะ เดินมาง่ายมากนะ เขาจะทำทางลาดให้อย่างดีนะคะ ใครอยากเล่นน้ำเขาจะมีอุปกรณ์ขายด้วยนะ นี่มีห่วงยาง มีเสื้อผ้าขาย ใครไม่ได้เตรียมมามาหาซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ นี่ให้ดูนะคะ ร้านค้าของที่นี่นะคะ มีสินค้าครบครันเลย นี่เรามาถึงทางขึ้นน้ำตกแล้วค่ะ ถึงตรงทางขึ้นน้ำตกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จำหน่ายบัตรเข้าชมคนละ ยี่สิบ บาทนะ เขาจะเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น ถ้าเสาร์อาทิตย์อะ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย เขาจะปิด ห้าโมงครึ่ง มา เดี๋ยวมาจ่ายตังค์กันค่ะ สองคนค่ะ
คนสี่สิบบาทจ้า
อันนี้เดินไม่ไกลใช่ไหมคะ
น้ำตกชั้นหนึ่งไม่ไกลค่ะจ้ะ
แค่นี้แหละ แล้วเรามีทั้งหมดกี่ชั้นเก้าชั้น
เก้าชั้นจ้ะ
สูงระดับเดินได้ไหม
ความสูงอะมันไม่สูงมากหรอกนะคะแต่ว่าระยะทางมันกิโลครึ่ง
ก็คือค่อยๆเดินเนาะ กิโลครึ่ง
จ้ะ แต่มันมันไม่สูงหรอกมันไปเรื่อยๆแต่ว่าระยะทางมันไกลหน่อย
อืม โอเค อ่ะ เมื่อกี้เราถามเจ้าหน้าที่นะคะ น้ำตกเนี่ยจะมีทั้งหมด เก้า ชั้น อันนี้คือชั้นที่หนึ่งที่ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ในแต่ละระดับชั้นน่ะ มันจะไม่ชันมากเดินได้ก็คือในระยะระยะทาง หนึ่งกิโลครึ่งป่ะ เราได้ตั๋วมาแล้ว ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แวะสักหน่อยไหม ตรงนี้เราเห็นเป็นลำธารแล้วก็จะเป็น อันนี้ถือว่าเป็นน้ำตกชั้นหนึ่งไหมคะ อ่า ชั้นหนึ่ง แวะเลยแล้วกันค่ะ อ๋อ ไปทางนู้นใช่ไหมคะ อ่ะ ไป ไปได้อีกทางหนึ่ง มาค่ะ มาค่ะ โอ้ มาเรามาถึงชั้นหนึ่ง อ่าให้ดูบรรยากาศของชั้นหนึ่งก็จะเป็นแอ่งให้เล่นได้นะคะ อันนี้นะคะ นี่ก็จะมีแอ่งน้ำตก อันนี้แค่ชั้นหนึ่งเองนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นต่อๆไป ไม่รู้ว่าจะเดินได้ครบเก้าชั้นหรือเปล่านะ แต่ว่าให้ดูบรรยากาศชั้นหนึ่งกันก่อนค่ะ เขาจะมีเป็นสะพานไม้ไผ่ให้เดินด้วยอ่ะ โหน้ำน้ำตกชั้นหนึ่งนี้ก็ถือว่านี่เล่นได้เหมือนกันนะชั้นแรกอ่ะไปชั้นต่อไป มาเดินกันต่อนะคะ จุดหมายของเราเราอยากจะให้ครบเก้าชั้นหนึ่งกิโลครึ่งก็ไปฟิตร่างกายกันมาด้วยนะคะใครที่จะเดินเที่ยวให้ครบ เห็นป้ายชั้นสองแล้วไม่ห่างกันมาก แดแด อ่าชั้นที่สองนะชิวๆค่ะชิวๆชั้นที่สอง อ่าให้ดูบรรยากาศ จะเป็นลักษณะของลานหินซะส่วนใหญ่